เจ้ามือหวยโบกมือลาไม่รับแทงหวยแม่น้ำหนึ่ง ที่ผ่านมาคือโมฆะไม่รับกินไม่รับจ่าย หลังจากที่แม่น้ำหนึ่งใบ้หวยแบบแม่นๆถูกตรงตัวมาหลายงวด ทั้งจากการไลฟ์สดจุดธูปเลขปู่ การบอกตรงตัวและอื่นๆ จนก่อนวันหวยออกแต่ละครั้งเหล่าลูกเพจต่างจับจ้องว่าเลขที่ใบ้ครั้งนี้จะเป็นเลขไหน และไปหาซื้อตามกันเพียบ และบ่อยครั้งที่เจ้ามือหวยมือใหม่ที่รับแทงทุกเลข แต่สุดท้ายก็เจ๊ง โดนลูกมือไปบุกบ้านก็มี และเพื่อแก้ปัญหานี้ล่าสุดได้มีเจ้ามือที่ออกมาประกาศแบนหวยแม่น้ำหนึ่ง พร้อมกับยกเลิกหวยที่รับมาว่าเป็นโมฆะทั้งหมด เนื่องจากชุดตัวเลขของแม่น้ำหนึ่งผู้เล่นและเจ้ามือก็ย่อมรู้อยู่แล้วว่าคือเลขอะไร มาจากแหล่งเดียวกัน โดยทางเจ้ามือจะแจ้งให้ทราบก่อนว่าเลขที่ยกเลิกนั้นจะเป็นเลขไหน เพื่อใช้เป็นเกณฑ์ในการยกเลิกนอกจากนี้การแทงเลขแบบ 3 กลับ 6 กลับ 3 โต๊ด 2 ตัวตรง ถือเป็นโมฆะหมด และประกาศนี้ก็มีผลย้อนหลังทุกพวย นับตั้งแต่ที่รับแทง และลูกค้าไม่สามารถปฏิเสธได้ โดยบอกว่าได้หวยมาจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่แม่น้ำหนึ่ง ทั้งนี้มาตรการนี้จะมีผลตั้งแต่ 1 สิงหาคม 2564 จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ